เฉลยแบบฝึกหัด แปดจุดสี่จุดสอง การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งสามหลัก และตัวหารหนึ่งหลักโดยการหารยาว หน้า ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง นะคะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ หาผลหารและเศษโดยการหารยาว ข้อหนึ่งย่อย ห้าร้อยหกสิบสาม หารสี่ เริ่มหารในหลักร้อยก่อนนะคะ โดยให้นักเรียนพิจารณาแบบนี้นะคะ สี่คูณอะไรได้ห้า เราก็จะได้ว่า สี่คูณหนึ่ง ได้สี่นะคะ เขียนหนึ่งไว้ข้างบนในหลักร้อย และเขียนสี่ให้ตรงกับห้านะคะ ห้าลบสี่ เหลือหนึ่ง ต่อไปดึงหกในหลักสิบลงมาค่ะ ได้เป็น สิบหก หารสี่ ไปดูสูตรคูณแม่สี่นะคะ สี่คูณอะไรได้ สิบหก สี่คูณสาม ได้ สิบสอง สี่คูณสี่ ได้ สิบหก ดังนั้นเราก็จะเขียนสี่ไว้ข้างบนในหลักสิบ เขียน สิบหก ลงมาอีกหนึ่งบรรทัดนะคะ ให้ตรงกัน สิบหก ลบ สิบหก เหลือศูนย์ ต่อไปนะคะ ในหลักหน่วยมีเลขสามอีกหนึ่งตัวนะคะ ดึงเลขสามลงมาค่ะ นักเรียนจะเห็นว่า สาม น้อยกว่าสี่ ดังนั้น สาม หารสี่ จะได้ศูนย์นะคะ เขียนศูนย์ไว้ข้างบนค่ะ สี่คูณศูนย์ ได้ศูนย์ สามลบศูนย์ เหลือสาม ดังนั้น ห้าร้อยหกสิบสาม หารสี่ ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เศษสามนะคะ นักเรียนอย่าลืมนำเศษมาเขียนนะคะ ต่อไปค่ะ ตรวจคำตอบ นำตัวหารซึ่งก็คือสี่ คูณกับผลหารซึ่งก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ บวกกับเศษนะคะ ซึ่งก็คือสาม ได้เท่ากับ ห้าร้อยหกสิบสาม ข้อที่สองค่ะ หกร้อยสี่สิบหก หารหก หารในหลักร้อยก่อนนะคะ โดยพิจารณาว่า หก คูณอะไรได้หก ก็จะได้เป็น หก คูณหนึ่ง ได้หก หก ลบหก เหลือศูนย์ ต่อไปดึงสี่ในหลักสิบลงมานะคะ สี่ มีค่าน้อยกว่าหก ดังนั้นผลหารจะเท่ากับศูนย์ เขียนศูนย์ในหลักสิบนะคะ หก คูณศูนย์ ได้ศูนย์ สี่ ลบศูนย์ เหลือสี่ ต่อไปดึงหกในหลักหน่วยลงมานะคะ ได้เป็น สี่สิบหก หารหก เราก็ไปท่องสูตรคูณแม่หกค่ะ หกคูณหก ได้สามสิบหกนะคะ หกคูณเจ็ด ได้สี่สิบสอง ถ้าหกคูณแปด ได้สี่สิบแปดซึ่งมากกว่าสี่สิบหก ดังนั้นเราจะเลือกหกคูณเจ็ดได้สี่สิบสองมาเขียนนะคะ เขียนเจ็ดไว้ข้างบนในหลักหน่วย และเขียนสี่สิบสองลงมาข้างล่างนะคะ ให้ตรงกับสี่สิบหก สี่สิบหกลบสี่สิบสองเหลือสี่ ดังนั้นหกร้อยสี่สิบหกหารหก ได้หนึ่งร้อยเจ็ด เศษสี่ ต่อไปตรวจคำตอบนะคะ นำหกคูณกับหนึ่งร้อยเจ็ด บวกกับสี่ ได้เท่ากับหกร้อยสี่สิบหกค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ แปดร้อยเก้าสิบแปดหารแปด หารในหลักร้อยก่อนนะคะ โดยพิจารณาว่า แปดคูณอะไรได้แปด ก็จะได้เป็นแปดคูณหนึ่งได้แปด แปดลบแปดเหลือศูนย์นะคะ ต่อไปดึงเก้าในหลักสิบลงมานะคะ นักเรียนก็ไปดูอีกว่าแปดคูณอะไรได้เก้า ก็จะได้เป็นแปดคูณหนึ่ง ได้แปด เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง ต่อไปดึงแปดในหลักหน่วยลงมานะคะ ได้เป็นสิบแปดหารแปด สูตรคูณแม่แปดค่ะ แปดคูณอะไรได้สิบแปดมีไหมคะ แปดคูณหนึ่งได้แปด ถ้าแปดคูณสอง ได้สิบหก ซึ่งใกล้เคียงกับสิบแปดนะคะ ดังนั้นเราก็จะเลือกแปดคูณสองได้สิบหกมาเขียน เขียนสองไว้ข้างบนค่ะ เขียนสิบหกลงมาข้างล่างหนึ่งบรรทัด นำสิบแปดลบสิบหก เหลือสอง ดังนั้นแปดร้อยเก้าสิบแปดหารแปด ได้หนึ่งร้อยสิบสอง เศษสอง ต่อไปตรวจคำตอบนะคะ ในวงเล็บนำแปด คูณหนึ่งร้อยสิบสอง แล้วบวกด้วยสองนะคะ เท่ากับ แปดร้อยเก้าสิบแปด ข้อที่สี่ค่ะ เก้าร้อยหกสิบสี่หารเก้า หารในหลักร้อยก่อนนะคะ โดยพิจารณาว่า เก้าคูณอะไรได้เก้า ก็จะได้เป็น เก้าคูณหนึ่ง ได้เก้า เก้าลบเก้าเหลือศูนย์นะคะ ต่อไปดึงหกในหลักสิบลงมาค่ะ หกหารเก้า นักเรียนจะเห็นว่าหกน้อยกว่าเก้านะคะ ดังนั้นผลหารจะเป็นศูนย์ เขียนศูนย์ไว้ในหลักสิบ เก้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ หกลบศูนย์เหลือหกนะคะ ดึงสี่ในหลักหน่วยลงมาค่ะ ได้เป็นหกสิบสี่หารเก้า ไปดูสูตรคูณแม่เก้านะคะ เก้าคูณอะไรได้หกสิบสี่มีไหมคะ เก้าคูณหก ได้ห้าสิบสี่ ถ้าเก้าคูณเจ็ด ได้หกสิบสามนะคะ ซึ่งใกล้เคียงกับหกสิบสี่ ดังนั้นเราก็จะเลือกเก้าคูณเจ็ดนะคะ เขียนเจ็ดไว้ข้างบน เขียนหกสิบสามให้ตรงกับหกสิบสี่ นำหกสิบสี่ลบหกสิบสามนะคะ เหลือหนึ่ง ดังนั้น เก้าร้อยหกสิบสี่หารเก้า ได้หนึ่งร้อยเจ็ด เศษหนึ่ง ต่อไปตรวจคำตอบนะคะ นำเก้า คูณกับ หนึ่งร้อยเจ็ด บวกหนึ่ง เท่ากับเก้าร้อยหกสิบสี่ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ห้าร้อยห้าหารสอง หารในหลักร้อยก่อนนะคะ ห้าหารสองได้เท่าไหร่ นักเรียนดูสูตรคูณแม่สองนะคะ ว่าสองคูณอะไรได้ห้า ก็จะได้เป็นสองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณสอง ได้สี่ ซึ่งใกล้เคียงกับห้านะคะ ดังนั้นเราจะเลือกสองมาตอบนะคะ สองคูณสองได้สี่ ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง ดึงศูนย์ในหลักสิบลงมาค่ะ ได้เป็นสิบหารสอง ก็ไปพิจารณาอีกว่าสองคูณอะไรได้สิบ สองคูณสี่ ได้แปด สองคูณห้า ได้สิบนะคะ ดังนั้นเลือกห้าไปตอบค่ะ เขียนห้าไว้ข้างบนในหลักสิบ เขียนสิบลงมาหนึ่งบรรทัดนะคะ สิบลบสิบเหลือศูนย์ ต่อไปดึงห้าในหลักหน่วยลงมาค่ะ ไปพิจารณาอีกว่าสองคูณอะไรได้ห้า สองคูณสองได้สี่นะคะ เขียนสองไว้ข้างบนในหลักหน่วย แล้วเขียนสี่ลงมาค่ะ นำห้าลบสี่เหลือหนึ่ง ดังนั้นห้าร้อยห้าหารสอง ได้สองร้อยห้าสิบสอง เศษหนึ่งนะคะ ต่อไปตรวจคำตอบค่ะ นำสองคูณสองร้อยห้าสิบสอง บวกหนึ่งนะคะ สองคูณสองร้อยห้าสิบสอง บวกหนึ่ง เท่ากับห้าร้อยห้าค่ะ ข้อที่หกค่ะ สองร้อยหารสาม ในข้อนี้นะคะ ตัวเลขในหลักร้อยเป็นเลขสอง ซึ่งมีค่าน้อยกว่าตัวหารที่เป็นเลขสาม ดังนั้นผลหารจะเป็นศูนย์ เขียนศูนย์รอไว้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะไปพิจารณาเป็น ยี่สิบ หารสาม นักเรียนท่องสูตรคูณแม่สามเลยค่ะ สามคูณอะไรได้ยี่สิบ มีไหมคะ สามคูณห้า ได้สิบห้า ถ้าสามคูณหก ได้สิบแปดนะคะ ซึ่งใกล้เคียงกับ ยี่สิบ ดังนั้นเราก็จะเลือกหกมาตอบนะคะ เขียนหกไว้ข้างบนในหลักสิบ เขียนสิบแปดลงมานะคะ ให้ตรงกับ ยี่สิบ นำยี่สิบลบสิบแปด เหลือสอง ต่อไปดึงศูนย์ในหลักหน่วยลงมานะคะ ได้เป็น ยี่สิบ หารสาม ก็ไปพิจารณาอีกว่า สามคูณอะไรได้ยี่สิบ ก็จะได้เป็น สามคูณหก ได้สิบแปด ยี่สิบลบสิบแปด เหลือสองนะคะ ดังนั้น สองร้อยหารสาม ได้หกสิบหก เศษสอง ตรวจคำตอบนะคะ นำสามคูณหกสิบหก บวกสอง ได้เท่ากับ สองร้อยนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ แปดร้อยยี่สิบแปด หารห้านะคะ หารในหลักร้อยก่อนค่ะ โดยพิจารณาว่า ห้า คูณอะไรได้แปด ก็จะได้เป็น ห้า คูณหนึ่ง ได้ห้า แปด ลบห้า เหลือสาม ต่อไปดึงสองในหลักสิบลงมานะคะ ได้เป็น สามสิบสอง หารห้า ไปดูสูตรคูณแม่ห้าค่ะว่า ห้า คูณอะไรได้ สามสิบสอง เราก็จะได้เป็น ห้า คูณ ห้า ได้ ยี่สิบห้า ถ้า ห้า คูณหก ได้เท่าไหร่คะ ห้า คูณหก ได้ สามสิบ ซึ่งใกล้เคียงกับ สามสิบสอง ดังนั้นเราจะเลือกหกมาตอบนะคะ เขียนหกไว้ข้างบนในหลักสิบนะคะ เขียน สามสิบ ลงมาให้ตรงกับ สามสิบสอง สามสิบสอง ลบ สามสิบ เหลือสอง ต่อไปดึงแปดในหลักหน่วยลงมานะคะ ได้เป็น ยี่สิบแปด หารห้า เราก็ไปดูสูตรคูณแม่ห้าอีกนะคะว่า ห้า คูณอะไรได้ ยี่สิบแแปด ซึ่งก็จะได้เป็น ห้า คูณ ห้า ได้ ยี่สิบห้า ซึ่งใกล้เคียง ยี่สิบแปด นะคะ เขียน ห้า ไว้ข้างบน และเขียน ยี่สิบห้า ลงมา หนึ่ง บรรทัดค่ะ ยี่สิบแปด ลบ ยี่สิบห้า เหลือ สาม ดังนั้น แปดร้อยยี่สิบแปด หาร ห้า ได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เศษ สาม ต่อไปตรวจคำตอบนะคะ นำ ห้า คูณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บวก สาม ได้เท่ากับ แปดร้อยยี่สิบแปด ข้อที่ แปด ค่ะ หกร้อยห้าสิบเจ็ด หาร เจ็ด ในหลักร้อยเป็นเลข หก นะคะ ซึ่งน้อยกว่า เจ็ด ดังนั้นผลหารจะเป็น ศูนย์ เขียน ศูนย์ รอไว้นะคะ แล้วนักเรียนไปพิจารณาเป็น หกสิบห้า หาร เจ็ด สูตรคูณแม่ เจ็ด ค่ะ เจ็ด คูณอะไรได้ หกสิบห้า มีไหมคะ เจ็ด คูณ แปด ได้ ห้าสิบหก ถ้า เจ็ด คูณ เก้า ได้ หกสิบสาม ซึ่งใกล้เคียงกับ หกสิบห้า นะคะ ดังนั้นเราก็จะเลือก เก้า มาตอบ เขียน เก้า ไว้ข้างบนในหลักสิบ เขียน หกสิบสาม ลงมา หนึ่ง บรรทัดนะคะ หกสิบห้า ลบ หกสิบสาม เหลือ สอง ดึง เจ็ด ในหลักหน่วยลงมาค่ะ ได้เป็น ยี่สิบเจ็ด หาร เจ็ด ไปดูสูตรคูณแม่ เจ็ด อีกนะคะว่า เจ็ด คูณอะไรได้ ยี่สิบเจ็ด ก็จะได้เป็น เจ็ด คูณ สาม ได้ ยี่สิบเอ็ด เจ็ด คูณ สี่ ได้ ยี่สิบแปด นะคะ ดังนั้นเราจะเลือก เจ็ด คูณ สาม มาตอบ เขียน สาม ไว้ข้างบนในหลักหน่วยนะคะ และเขียน ยี่สิบเอ็ด ให้ตรงกับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ลบ ยี่สิบเอ็ด เหลือ หก ดังนั้น หกร้อยห้าสิบเจ็ด หาร เจ็ด ได้ เก้าสิบสาม เศษ หก ต่อไปตรวจคำตอบนะคะ นำ เจ็ด คูณกับ เก้าสิบสาม บวก หก ได้เท่ากับ หกร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อไปข้อที่สองนะคะ หาผลหารและเศษโดยการหารยาว ข้อที่หนึ่ง แปดร้อยหารเจ็ดนะคะ เขียน แปดร้อย ไว้ข้างใน เขียน เจ็ด ไว้ข้างนอกค่ะ หารในหลักร้อยก่อนนะคะ โดยพิจารณาว่า เจ็ด คูณอะไรได้ แปด ก็จะได้เป็น เจ็ด คูณ หนึ่ง ได้ เจ็ด แปด ลบ เจ็ด เหลือ หนึ่ง ต่อไปดึง ศูนย์ ในหลักสิบลงมานะคะ ได้เป็น สิบ หาร เจ็ด นักเรียนก็ไปดูสูตรคูณแม่ เจ็ด นะคะ ว่า เจ็ด คูณอะไรได้ สิบ ก็จะได้เป็น เจ็ด คูณ หนึ่ง ได้ เจ็ด เขียน เจ็ด ให้ตรงกับเลข ศูนย์ นะคะ ต่อไปนำสิบลบเจ็ดเหลือสาม ดึงศูนย์ในหลักหน่วยลงมาค่ะ ได้เป็นสามสิบหารเจ็ด เจ็ดคูณอะไรได้สามสิบมีไหมคะ เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ด เจ็ดคูณสี่ ได้ยี่สิบแปด ซึ่งใกล้เคียงกับสามสิบ ดังนั้นเราจะเลือกสี่มาตอบนะคะ เขียนสี่ไว้ข้างบนในหลักหน่วย เขียนยี่สิบแปดลงมาให้ตรงกับสามสิบ นำสามสิบลบยี่สิบแปด เหลือสอง ดังนั้นแปดร้อยหารเจ็ด ได้หนึ่งร้อยสิบสี่ เศษสอง ต่อไปตรวจคำตอบนะคะ นำเจ็ด คูณกับ หนึ่งร้อยสิบสี่ บวกสอง เท่ากับแปดร้อย ข้อที่สองนะคะ เก้าร้อยเจ็ดสิบ หารสี่ หารในหลักร้อยก่อนนะคะ โดยพิจารณาว่าสี่คูณอะไรได้เก้า เราก็จะพบว่าสี่คูณหนึ่ง ได้สี่ สี่คูณสอง ได้แปด ซึ่งใกล้เคียงกับเก้านะคะ ดังนั้นเราจะเลือกสองมาตอบนะคะ เขียนสองไว้ข้างบนในหลักร้อย เขียนแปดลงมาให้ตรงกับเก้านะคะ เก้าลบแปด เหลือหนึ่ง ดึงเจ็ดในหลักสิบลงมาค่ะ เป็นสิบเจ็ดหารสี่ ไปดูสูตรคูณแม่สี่อีกค่ะว่าสี่คูณอะไรได้สิบเจ็ด ก็จะได้เป็นสี่คูณสี่ได้สิบหก ซึ่งใกล้เคียงกับสิบเจ็ด ดังนั้นเราจะเลือกสี่มาตอบนะคะ เขียนสี่ไว้ข้างบน เขียนสิบหก ให้ตรงกับสิบเจ็ด สิบเจ็ดลบสิบหก เหลือหนึ่ง ดึงศูนย์ในหลักหน่วยลงมานะคะ ได้เป็นสิบหารสี่ ก็ไปดูแม่สี่อีกนะคะว่าสี่คูณอะไรได้สิบ ก็จะได้เป็นสี่คูณสองได้แปด ซึ่งใกล้เคียงกับสิบ ดังนั้นเขียนสองไว้ข้างบน และเขียนแปดลงมาข้างล่างนะคะ ให้ตรงกับเลขศูนย์ สิบลบแปดเหลือสอง ดังนั้นเก้าร้อยเจ็ดสิบหารสี่ ได้สองร้อยสี่สิบสอง เศษสอง ต่อไปตรวจคำตอบนะคะ นำสี่ คูณกับสองร้อยสี่สิบสอง บวกสอง ได้เท่ากับเก้าร้อยเจ็ดสิบ ต่อไปข้อที่สามนะคะ หกร้อยหารเก้า นักเรียนจะเห็นว่า หก น้อยกว่า เก้า ดังนั้นผลหารจะเป็น ศูนย์ นะคะ เขียน ศูนย์ ไว้ในหลักร้อย และพิจารณาเป็น หกสิบ หาร เก้า ไปดูสูตรคูณแม่ เก้า ค่ะ เก้า คูณอะไรได้ หกสิบ ถ้า เก้า คูณ หก ได้ ห้าสิบสี่ เก้า คูณ เจ็ด ได้ หกสิบสาม นะคะ ซึ่งมากกว่า หกสิบ ดังนั้นเราจะเลือก เก้า คูณ หก ได้ ห้าสิบสี่ มาตอบนะคะ เขียน หก ไว้ข้างบนในหลักสิบนะคะ เขียน ห้าสิบสี่ ลงมาให้ตรงกับ หกสิบ หกสิบ ลบ ห้าสิบสี่ เหลือ หก ดึง ศูนย์ ลงมานะคะ ต่อไปก็ไปดูอีกนะคะว่า เก้า คูณอะไรได้ หกสิบ ซึ่งก็คือ เก้า คูณ หก ได้ ห้าสิบสี่ หกสิบ ลบ ห้าสิบสี่ เหลือ หก ดังนั้น หกร้อย หาร เก้า ได้ หกสิบหก เศษ หก นะคะ ต่อไปตรวจคำตอบนะคะ นำ เก้า คูณกับ หกสิบหก บวกอีก หก ได้เท่ากับ หกร้อย ข้อที่สี่นะคะ เจ็ดร้อยเจ็ด หารด้วย แปด ในข้อนี้ก็เช่นกันค่ะ ในหลักร้อยนะคะ เป็นเลข เจ็ด ซึ่ง เจ็ด น้อยกว่า แปด ที่เป็นตัวหาร ดังนั้นผลหารจะเป็น ศูนย์ เขียน ศูนย์ รอไว้นะคะ แล้วนักเรียนมาพิจารณาเป็น เจ็ดสิบ หาร แปด ไปดูสูตรคูณแม่ แปด ค่ะ แปด คูณอะไรได้ เจ็ดสิบ แปด คูณ แปด ได้ หกสิบสี่ ถ้า แปด คูณ เก้า ได้ เจ็ดสิบสอง นะคะ ดังนั้นเราจะเลือก แปด คูณ แปด ได้ หกสิบสี่ เขียน แปด ไว้ข้างบนในหลักสิบ เขียน หกสิบสี่ ให้ตรงกับ เจ็ดสิบ นะคะ เจ็ดสิบ ลบ หกสิบสี่ เหลือ หก ต่อไปดึง เจ็ด ในหลักหน่วยลงมาค่ะ เป็น หกสิบเจ็ด หาร แปด ก็ไปดูสูตรคูณแม่ แปด อีกนะคะ แปด คูณอะไรได้ หกสิบเจ็ด ซึ่งก็คือ แปด คูณ แปด ได้ หกสิบสี่ ใกล้เคียงที่สุดนะคะ เขียน แปด ไว้ข้างบนค่ะ เขียน หกสิบสี่ ให้ตรงกับ หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด ลบ หกสิบสี่ เหลือ สาม ดังนั้น เจ็ดร้อยเจ็ด หาร แปด ได้ แปดสิบแปด เศษ สาม ต่อไปตรวจคำตอบนะคะ นำ แปด คูณ แปดสิบแปด บวก สาม ได้เท่ากับ เจ็ดร้อยเจ็ด เท่ากับตัวตั้งนะคะ